อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวัน เสาร์นะครับที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพอดิบพอดีนะครับ วันนี้ก็ตามที่เรียนเรียนท่านลูกค้าไว้เมื่อวาน บอกท่านลูกค้าไว้เมื่อวานว่าวันนี้จะเอากระถางสองเอ้ยกระถางครึ่งปี๊บปล่อยออกหมดเลยนะ มีกี่ต้นไม่รู้อะตรงเนี้ยปล่อยออกหมดเลยนะครับ ก็จะเอากระถางครึ่งปี๊บเนี่ยครับครึ่งปี๊บดอกกำลังมาติดดอกดี ครับมีเท่าไหร่ก็ขายหมดเลยนะครับ มีเท่าไหร่ก็ขายหมดเลยนะครับ ก็ปล่อยออกหมดเลยในกระถางครึ่งปี๊บนะครับรากก็ยังไม่ได้ทำหรอกยังไม่ได้แต่งรากไม่ได้อะไรเลย เป็นไม้ดิบอยู่เลยนะครับ ก็ขายเลยนะครับ ลูกค้าก็ไปทำหน่อยแล้วกัน เพราะว่า มันไม่มีเวลาทำอ่ะมันไปแต่งรากต้นใหญ่กันหมดเลยนะครับ ก็เลยต้นเล็กก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำรากก็คือปล่อยดิบปล่อยแบบ ทรงเดิมๆอ่ะยังไม่ได้ตัดแต่งอะไรนะครับอ่ะ เอามามามาอ่ะเริ่มกันเลยนี่ แสงจันทร์ <laughs> ไม่ใช่แสงทอง แสงทองนะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ แสงทองนะครับเนี่ย ครับโขดก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่กิ่งก้านนี่ยาวทรงสวย นะครับ อยู่ในกระถางครึ่งปี๊บนะครับเนี่ย แสงทองนะครับ ตัวแสงทองนะครับเนี่ยเสียบสองกิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับเนี่ย เป็นตัวแสงทองนะครับ ต้นที่สองเป็นลูกไม้ ต้นที่สองอันนี้ก็ โขดยังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่ากิ่งก้านนี่โอ้โหยาวเบื่อเลยนี่ลูกไม้ตัวนี้นะลูกไม้ตัวนี้นะนี่ ลูกไม้ไม่มีชื่อนะครับเนี่ยต้นที่สองนะครับ สวยมากสวยมาก สวยมากนะครับ ต้นที่สองนะครับกิ่งก้านดีทรงดีโขดดีใช้ได้นะครับ ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สามเป็นแดงอุดมทรัพย์นี่เป็นตอลีลาหนึ่งต้นที่สาม นะครับ เป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับ ก็เป็นทรงสวดทรงองค์เอว ครับเป็นตอลีลานะครับนี่สวยๆเลยสวยๆเลย นะครับนี่ต้นที่สาม สวยมากนะครับอ่ะ ต้นที่สี่มาเป็นสีนี่ ชมพูอมขาวอมเหลืองตัวนี้เป็นตัวพาสเทลสีพาสเทล นะครับใบก็ออกด่างๆหน่อยนะครับ ต้นที่ ต้นที่สี่นะครับเนี่ยเป็น เป็นตอญี่ปุ่นนะครับตอญี่ปุ่นนะครับเนี่ยดูกิ่งก้านทรงก็ใช้ได้นะครับ ก็ต้นเดียวขายแปดร้อยครับขอค่าส่งอ่ะส่งฟรีดีกว่าอืมต้นเดียวแปดร้อยส่งฟรีนะครับสองต้นพันห้าส่งฟรีนะครับสี่ต้นสองพันส่งฟรีนะครับเนี่ยก็ตามนี้เลยตามนี้เลยครับง่ายๆเลยขายกันง่ายๆต้นที่สี่นี่เป็นตอญี่ปุ่นนะครับเป็นตอญี่ปุ่นแล้วก็สีสวยอันนี้สีสวย ครับใบก็ แต่สู้แต่สู้ต้นนู้นไม่ได้นะใบมันสู้ต้นนู้นไม่ได้ต้นนู้นนี่ออกด่างเลย อันนี้ยังอันนี้ไม่เป็นนะครับแต่ใบหนาใช้ได้นะครับก็กินปุ๋ยขี้ไก่เยอะ นะครับนี่ นะครับนี่ นี่บานใหม่ๆจะอย่างนี้นะครับนี่ พอบานไปสักพักจะแบบนี้นะครับพอบานจะโรยก็อย่างนี้นะครับเนี่ย นะครับออกพาสเทลหน่อยๆต้นที่สี่นะครับต้นที่ห้ามีสองสี นะครับเป็น อ่ะเดี๋ยวเขียนก่อน ต้นที่ห้านะครับเนี่ย เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ อ่าชมพูบานเย็นอ่า ชมพูบานเย็นนะครับ สีหนึ่งแล้วก็อันนี้สีหนึ่งนะครับ เหลืองตัวนี้นะครับ นะครับ เป็นชมพูบานเย็นสีหนึ่งแล้วก็เหลืองตัวนี้สีหนึ่งนะครับนี่ขวดใหญ่ๆในกระถางครึ่งปี๊บนะครับในกระถางครึ่งปี๊บต้นนี้มีสองสีนะครับนี่ นี่อันนี้ก็เป็นสองอันนี้อันนี้ก็เป็นสีหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เป็นสีหนึ่งนะครับ ครับต้นที่ห้านะครับอ่าต้นที่หกนี่มีผีเสื้ออยู่ด้วยเนี่ยผีเสื้อเขาจะเข้าไปเนี่ยครับเขาจะเข้าไปกินเนี่ยเขาจะเข้าไปกินเกสรดอกไม้กินน้ำหวานเนี่ยครับเนี่ย ผมถึงไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้อะไรเลยเนี่ยแม้แต่ อะไรนะยาที่ฆ่าเพลี้ย ยาฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ยฆ่าอะไรเนี่ยผมยังไม่ใช้เลยเนี่ยเพราะมันมีแบบนี้ เนี่ยครับคือธรรมชาตินะครับคือธรรมชาติเนี่ยถ้าเราอยากใกล้ชิดธรรมชาติเนี่ยอยากนั่งมองดูเนี่ยเห็นปะเนี่ยเขาจะมีมีหนวดอ่ะบินไปละมีหนวดคอยมาเนี่ย เข้าไปกินน้ำหวานข้างในเห็นหนวดไหมตะเกียบเป็นผีเสื้อนะครับ เนี่ยครับถ้าเราใช้ยาฆ่าแมลงไอ้พวกเนี้ยมันก็จะตายหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีประโยชน์ก็จะตายไปด้วย เพราะนั้นผมก็ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับยาฆ่าเพลี้ยยาฆ่าเชื้อราอะไรผมไม่ใช้ทั้งนั้นน่ะก็ใช้วิธีธรรมชาติเอานี่ต้นที่หกนะครับอืม ก็เป็น เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่นอ่าเหลืองทรัพย์เจริญเวอร์ชั่นสองนะครับนี่ เหลืองทรัพย์เจริญเวอร์ชั่นสองนะครับ เอ๊ะ ไม่ใช่อันนี้เหลืองทรัพย์เจริญเวอร์ชันหนึ่งอ่านี่เวอร์ชันสองมันคืออีกอันนึงอ๋อใช่ใช่ใช่ นี่เหลืองทรัพย์เจริญเวอร์ชันหนึ่งต้นที่หกนะครับต้นที่หก ครับต้นที่หกเหลืองทรัพย์เจริญเวอร์ชันหนึ่งนะครับนี่ โคตรใหญ่ๆสวยๆนะครับต้นเดียวก็แปดร้อยส่งฟรีนะครับสองต้นพันห้าส่งฟรีนะครับ สี่ต้นสองพันส่งฟรีนะครับเนี่ยต้นที่หกนะครับต้นที่เจ็ดนี่เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนะครับ นี่ต้นที่เจ็ดนะครับ ก็เสียบสวยๆโคตรใหญ่ๆนะครับเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองต้นที่เจ็ด สวยมากมาแล้วไม้พร้อมนะครับต้นที่เจ็ด อ่ะต้นที่แปดมาอันนี้เป็นบานเย็น ชมพูบานเย็นลูกไม้นะครับต้นที่แปดนะครับ อ่ะเขียนก่อน นะครับต้นที่แปดนะ ชมพูบานเย็นลูกไม้สวยๆใหญ่ๆเลยโคตรใหญ่ๆนะครับ ก็ก็ประมาณนึงประมาณนึงนะวันนี้ปวดตาปวดหัว ไม่รู้ทำไมปวดหัวฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็ปวดหัวหน่อยๆเพราะว่า น้ำฝนอากาศนะครับอากาศมันสวิงอ่ะนี่ ต้นที่เก้านะครับต้นที่เก้า ต้นที่เก้ามา ต้นที่เก้าอ่ะเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับใหญ่ๆสวยๆเลยครับต้นที่เก้านะครับนี่ อ่ะมานี่ใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยก็ต้นเดียวแปดร้อยนะครับสองต้นพันห้าสี่ต้นสองพันนะครับเนี่ย นะครับเหลืองทรัพย์เจริญนี่เหมือนกันนะครับเนี่ยต้นนี้ นะครับต้นที่สิบอ่ะต้นที่สิบ ไปเร็วหน่อยเนอะมันมีเยอะนะต้นที่สิบเอ็ดอ่า นี่อันนี้เบอร์สองนี่เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองไหมจะใหญ่หน่อยอ่าต้นที่สิบเอ็ด ก็ เบอร์หนึ่งมันจะเล็กเบอร์สองมันจะใหญ่เออเท่านั้นแหละง่ายๆนะครับ อ่ะต้นที่สิบสอง ก็ไปเร็วหน่อยเนาะคือไม่ต้องคิดมากครับพูดตรงๆก็คือไม้มันใหญ่นะครับต้นที่สิบสองนี่ไม้มันใหญ่เป็นแดงอุดมทรัพย์ไม้มันใหญ่แล้วก็ไม้มันคุ้มอ่ะ แล้วส่วนทรงองค์เอวมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับก็ ก็สำหรับผมก็คือว่าจิ้มต้นไหนก็ได้ไม่ต้องคิดมากเลยไม่ต้องเลือกเลยครับแล้วมันก็แบบชวนชมมาดอกสีไหนก็สวยนะครับต้นที่สิบเอ็ดนะครับเนี่ยต้นที่สิบเอ็ดต้นที่สิบสองอ่ะ ต้นที่สิบสาม นี่เป็นเหลือง นี่เป็นสองสีในต้นเดียวนี่เนี่ยอันนี้เป็นตัวนี้สีหนึ่งนะครับและอันนี้สีหนึ่งนะครับเป็นสองสีในต้นเดียวนะครับต้นที่ สิบสามนะครับต้นที่สิบสาม นะครับอันนี้เคยลงแล้วแหละทีหนึ่งนะครับเป็น ผมลบเลขเก่าออกไปเพราะว่าจะได้ลงใหม่นะครับต้นที่สิบสี่ ขาว แล้วก็เป็นเหลืองตัวนี้นะครับเหลืองตัวใหม่ ตัวใหม่ต้นที่สิบสี่นะครับมันติดมันติด <laughs> ขากล้องอะไรมันติดนี่ต้นที่สิบสี่ใหญ่ใหญ่ใช้ได้นะครับต้นที่สิบสี่นะครับ ก็ต้นเดียวแปดร้อยสองต้นพันห้าสี่ต้นสองพันนะครับต้นที่สิบสี่ ต้นที่สิบห้าเป็น เอ่ออะไรนะ Star Pink ต้นที่สิบห้าเป็น Star Pink นะครับต้นที่สิบห้า ครับนี่ต้นที่สิบห้าเป็น Star Pink อ่า โอ้โขดใหญ่ต้นที่สิบห้าเต็มกระถางแล้ว ต้นที่สิบหกเป็นแดงลูกไม้ตัวนี้ตัวใหม่นะครับเนี่ยเป็นกำมะหยี่เลยนะครับขอบดอกเป็นกำมะหยี่ ขอบใบเป็นกำมะหยี่ขอบดอกเป็นกำมะหยี่สวยมากนะครับเนี่ยแดงลูกไม้ตัวใหม่นี่บอกใหญ่ๆนี่ใหญ่อลังช่างเลย นะครับต้นที่สิบหกนะครับใหญ่อลังช่างดีจัง ครับก็ ผมว่ามันมันสวยดีนะสวยดีอุ้ย อุ้ยจับแรงไปหน่อยร่วงเลยนะครับนี่อลังช่างมากเลยนะครับต้นที่สิบหก ต้นที่สิบเจ็ด ว้าวตัวนี้สวยนี่ต้นที่สิบเจ็ดต้นที่สิบเจ็ด ดอกสวยดอกสวยนี่ต้นที่สิบเจ็ดนะครับดอกสวย นี่โขดใหญ่โอ้ถ้าไม้ไซส์ขึ้นกระถางครึ่งปี๊บแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสเลยครับว่าโขดจะใหญ่จะเล็กครับโขดบึ้มบั้มบึ้มบั้มทั้งนั้น นะครับนี่ต้นที่สิบเจ็ดนะครับนี่ลูกไม้ตัวนี้ มันมีชื่อแล้วแหละแต่ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรเพราะมันเยอะจัดนี่นี่ตัวนี้สวยมากนะครับนี่ ต้นที่สิบแปดนี่เป็นแดงลูกไม้ตัวนี้นะครับนี่ ใหม่ๆเลยแล้วก็ นะครับเนื้อนวลนะครับต้นที่สิบแปดนะครับต้นที่สิบแปด ไปต้นที่สิบแปดเนี่ยสองสีในต้นเดียวนะครับเป็นแดงตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเนื้อนวลตัวนี้นะครับต้นที่สิบแปด โอ้ต้นที่สิบเก้านี่ใหญ่เวอร์โอ้ติด นี่ สีเดียวนะสีเดียวใหญ่ๆสวยๆนี่ ใครชอบแนวแบบเหลืองๆนี่เอาเหลืองๆอ่อยๆนี่นี่ไปเลยนะครับต้นที่สิบสิบเก้านะครับนี่ต้นที่สิบเก้า รากสวยด้วยนะเนี่ย ดูรากสวยด้วย รากถักสวยเนี่ยต้นที่สิบเก้าสีเหลือง ต้นที่ยี่สิบนี่นี่เป็นดอกตัวใหม่ ใหญ่ๆโอ้โหดอกนี่มันใหญ่ใหญ่ใหญ่เกินจะบรรยายเนี่ยดู กลีบดอกมันใหญ่มากนะเนี่ยดูดิ บานเต็มหน้าเลยต้นที่ยี่สิบนะครับเนี่ย แล้วก็ตรงกลางเป็นสีเหลืองเนี่ยตรงกลางเป็นสีเหลืองนะครับต้นที่ยี่สิบ อันนี้ได้ใหญ่ได้ความใหญ่นะครับต้นที่ยี่สิบอืม ต้นที่ยี่สิบได้ความใหญ่เลยสวยกิ่งก้านดีทรงดีต้นที่ยี่สิบเอ็ดอืม อ่าตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ สวยมากโอ้โห เปิดเพิ่งเปิดโขดนะต้นที่ยี่สิบหนึ่งเป็นตอญี่ปุ่นนะครับตอญี่ปุ่น ครับเป็นตอญี่ปุ่นตัดสั้นสวยๆนี่ ดอกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยดอกใหญ่สวยมากตัวนี้นะครับต้นที่ยี่สิบหนึ่ง โอ้ดอกใหญ่จริงๆนี่ดอกใหญ่มากเลยนะครับเป็นลูกไม้ใหม่นี่ นะครับ สวยมาก เป็นตัว Star Pink อ่ะเป็นตัว Star Pink อ่ะเนี่ย เป็นตัวใหม่เลยเนี่ยพอบานใหม่ๆจะขาวอย่างนี้ นะครับเนี่ยพอบานไปเรื่อยๆเนี่ยสามสี่วันจะเป็นออกชมพูอย่างนี้นะครับ ต้นที่ยี่สิบหนึ่งนะครับ ต้นที่ยี่สิบสองเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับต้นที่ยี่สิบสองนะครับต้นที่ยี่สิบสองเป็นแดงอุดมทรัพย์โอ้ยปวดแขนเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง มัน <laughs> ถือนานๆไม่ได้แขนข้างขวาไม่ค่อยดีนะครับต้นที่ยี่สิบสองนะครับเป็นแดงอุดมทรัพย์ใหญ่ๆสวยๆเลย ครับเนี่ยไม่ต้องคิดมากเลยครับแต่ละต้นดูดูดูโขดเป็นหลักเลยครับดูโขดเป็นหลัก แล้วก็เนี่ยจิ้มต้นไหนก็ได้ครับต้นเดียวแปดร้อยสองต้น พันห้าสามต้นไม่ขายขายสี่ต้นเลยสองพัน นะครับอืมเอาง่ายๆอย่างนี้แหละเอากันง่ายๆอย่างนี้แหละขายกันง่ายๆเนี่ยต้นที่ยี่สิบสองนะถึงต้นที่ยี่สิบสอง นะครับเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับ ต้นที่ยี่สิบสามก็เป็นแดงอุดมทรัพย์นะ ต้นที่ยี่สิบสาม เป็นแดงอุดมทรัพย์ ดอกสวยๆนะครับ โขดดีๆกิ่งก้านสวยๆ ต้นที่ยี่สิบสี่เป็นชมพู ชมพู ชมพูอะไรเนี่ยตัวนี้ จำชื่อไม่ได้ชื่อมันเยอะจัดเนี่ย ชมพูตัวนี้ต้นที่ยี่สิบสี่แต่สวย ครับดอกสวยเนี่ยโดนฝนแล้วจะเป็นอย่างนี้เนี่ยครับพอลูกค้าถ้าลูกค้าเห็นดอกมันมันมันดำๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เด็ดทิ้งเลยนะครับต้นที่ยี่สิบสี่สวยมากใหญ่มากกิ่งก้านดีมาก ต้นที่ยี่สิบห้านะครับดอกยังไม่มาไปก่อนต้นที่ยี่สิบหกดอกมาแล้วนะครับนี่ต้นที่อ่าต้นที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต้นนี้ใช่ไหมต้นที่ยี่สิบห้านี่นี่สวยมากนะครับเหลือง เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์หนึ่งนะครับเนี่ยสวยมากเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์หนึ่งจะดูแบบเรียบร้อยเป็นคนเรียบร้อย เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองจะดูแบบปาดเปรียวหน่อยนึงนะครับต้นที่ยี่สิบห้านะครับ ต้นที่ยี่สิบหกดูดอก นี่แดงอุดมทรัพย์นี่เป็นเป็นตัวการันตีเลยว่าต้นเนี้ยดอกดีนะครับนี่ออกเป็นตะกรวยอย่างนี้แหละครับออกเป็นตะกร้อใหญ่ๆเลยครับต้นที่ยี่สิบหกอุ้ย โดนต้นอื่นต้นที่ยี่สิบหกนะครับ นี้รอยลบนะต้นที่ยี่สิบหก อ่ะอันนี้ดอกไม่มีต้นที่ยี่สิบเจ็ดนี่ แดงซันตาคลอสนะครับแดงซันตาคลอสกับสตาร์พิงค์นะครับแดงซันตาคลอสกับสตาร์พิงค์ต้นที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะเป็นแดงซานตาคลอสกับสตาร์พิงค์มันจะมีขอบขาวนะครับกับสตาร์พิงค์ตัวนี้นะ อ่าต้นที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอืม สวยๆใหญ่ๆต้นที่ยี่สิบแปดเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับต้นที่ยี่สิบแปดนะครับ อ่าโอเค โอ้ดอกเพิ่งมานะ อ่ะตัวไหนไม่มีดอกตัดออกไปนะครับต้นที่ยี่สิบเก้ามา ต้นที่ยี่สิบเก้านี้เป็นสีของตอนะครับอันนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับต้นที่ยี่สิบเก้าอันนี้ได้โขดใหญ่ ครับได้ความใหญ่ได้ความใหญ่ต้นที่ยี่สิบเก้านะครับ ได้ความใหญ่ ต้นที่ยี่สิบแปดอ่าไปแล้วเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับต้นที่ยี่สิบเก้าเป็นสีของตอข้างหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นแดงอุดมทรัพย์ข้างหนึ่ง ต้นที่สามสิบเป็น อะไรนะ เอ่อชมพูทรัพย์เจริญนะครับต้นที่สามสิบเนี่ย ใหญ่สวยนะครับต้นที่สามสิบนะครับ ต้นที่สามสิบใหญ่สวยมากต้นที่สามสิบอืมโอเค ต้นที่สามสิบหนึ่งเป็นเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนะครับใหญ่ๆเนี่ยเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองเขาจะมีแบบเนี้ย มีความปราดเปรียวนะครับเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์หนึ่งก็จะเป็นเนี่ย เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งจะเฉยๆ <laughs> เบอร์สองจะมีความปราดเปรียวนี่มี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 เนี่ยมีหยักหยักยึกยักยึกยักนะครับเนี่ย ต้นที่เท่าไหร่นะ ต้นอันนี้มันต้นที่สามสิบอ่าอันนี้มันต้นที่เก้าอันนี้ต้นที่สามสิบเนี่ยผมเขียนผิดเล่นไหม ต้นที่สามสิบอ่าอันนี้ต้นที่สามสิบหนึ่ง ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สิบหนึ่งเออต้นที่สามสิบหนึ่งเนี่ย เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองเนี่ยต้นที่สามสิบสองอันนี้รากสวยรากสวยมากรากใหญ่นี่มีหน้าหน้าทองด้วย แดงดำนะครับนี่แดงดำ เหมือนกุหลาบเลยนะครับนี่ดูบานนี่อลังชังอย่างนี้เนี่ยสวยไหม นี่แดงดำนะครับต้นที่สามสิบสองนะครับ อ่ะเขียนก่อน ต้นที่สามสิบสอง นะครับ ต้นที่สามสิบสอง ต้นที่สามสิบสามเป็น อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้เนี่ยเป็นไม้โบราณนี่ออกเป็นดอกเป็นกระจับอย่างนี้ นะครับมันมีชื่อของเขาอะไรอะไรอะไรเศรษฐีเศรษฐีสักอย่างหนึ่ง ครับเนี่ยนะครับ ต้นที่ สามสิบสามนะครับต้นที่สามสิบสาม อืมนะครับอันนี้เป็นตอญี่ปุ่นนะครับตอญี่ปุ่นจะได้ความใหญ่ นะต้นที่สามสิบสามอ่ะ อันนี้ดอกยังไม่มาอ่าอันนี้มาแล้วนะครับอ่ะขายเลย นะครับอันนี้เป็นสีเดียวนะครับเป็นลูกไม้ลูกไม้ตัวนี้นะครับเนี่ย ลูกไม้สีเบ็ดเบ็ดสีพาสเทลเนี่ยต้นที่สามสิบสี่นะครับเนี่ย เนี่ยพอบานใหม่ๆก็จะดำอย่างนี้นะครับเป็นลูกไม้ตัวที่ผมมีแหละเนี่ยแล้วพอบานโรยๆเนี่ยจะเป็นสีอย่างนี้อมๆอย่างนี้เนี่ย แตกต่างกันเลยครับเนี่ยชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับเนี่ย นะครับสีมันจะแตกต่างกันเลยเนี่ยครับ ต้นที่สามสิบสี่นะครับ อ่าได้ความสวยอันนี้ได้ความแบบได้ความไฮโซนะครับได้ความไฮโซ เนี่ยครับเนี่ย บานใหม่ๆก็จะอย่างนี้พอบานจะโรยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย อ่าโกลเด้นเยียนะครับโกลเด้นเยียโขดใหญ่ๆ ก็เอาไว้ก่อนนะครับต้นที่เท่าไหร่เนี่ยสามสิบสี่นะครับเดี๋ยวดูตรงไหนอีก อ่ะป่าไปตรงนู้น อ่าไปตรงนู้น อ่า ต้นที่สามสิบห้านะครับเป็น พระรถเมรีนะครับเป็นพระรถเมรีนะครับดอกมาเพียบเลยนะครับเป็นตอญี่ปุ่นนะครับต้นที่สามสิบห้า ต้นที่สามสิบห้าต้นเดียวแปดร้อยครับขอค่าส่งอ่าส่งฟรีนะครับสองต้นพันห้าสี่ต้นสองพันนะครับเนี่ย เป็นพระรถเมรีนะครับบนตอญี่ปุ่น โอ้โห นี่ครับแดงลูกไม้ตัวนี้แดงดำโอ้โหแดงดำชัดเจนนะครับสามชั้นด้วยนะครับอ๋ออันนี้สามชั้นด้วยสี่ชั้นด้วยนะครับเป็นเป็นลูกไม้ตัวต้นเดียวกับต้นนู้นนะครับต้นที่ สามสิบหกนะครับต้นที่สามสิบหก ต้นที่สามสิบหก โขดใหญ่สวย ต้นที่สามสิบเจ็ดเป็นไฉไลนะครับอยู่บนตอญี่ปุ่นนะครับต้นที่สามสิบเจ็ดนะครับ อ่าต้นที่สามสิบเจ็ดเป็นไฉไลนี่นะ ใหญ่สวยมากนะครับต้นที่สามสิบเจ็ดเป็นไฉไลนะครับ ต้นที่สามสิบแปดเป็นแดงแดงอุดมทรัพย์ซ้อนสองนะครับนี่ตัวแดงอุดมทรัพย์ซ้อนสองนะครับ แล้วก็มีตัวลูกไม้ตัวนี้นะครับนี่ ที่มันบานหลายๆชั้นเนี่ยเห็นไหม นี่ต้นที่สามสิบแปดนะครับ อันนี้ก็เป็นตอญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับตอญี่ปุ่นตัดสั้น นะครับตัวทรงเราจะดูรู้นะครับต้นที่สามสิบเก้านะครับ นี่เป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับต้นที่สามสิบเก้า อ่าต้นที่สามสิบเก้าเป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับสวยๆโอ้แต่โขดทุกโขดนี่ใหญ่ใหญ่โตมโหฬารทึกนะครับนี่ต้นที่สามสิบเก้า อ่านี่สวยมากสวยมากนะครับต้นที่สามสิบเก้า ไปต่อนะครับมีกี่ต้นขายหมดติดดอกต้นไหนกระถางครึ่งปิ๊บเอาหมด นี่ ต้นที่สี่สิบชมพูทรัพย์เจริญครับนี่ดอกแรกบานแล้วนะครับเนี่ย ชมพูทรัพย์เจริญก็ดอกมันบานน้อยครับแต่ปีนี้จะปีนี้จะชมพูทรัพย์เจริญน้อยมากเลยเพราะว่าดอกมันบานช้ากว่าเขานะครับเนี่ย เขาบานกันหมดแล้วมันเพิ่งแทงตูมอ่ะเนี่ยเขาบานกันเต็มต้นแล้วนี่เพิ่งบานดอกแรกนะครับต้นที่สี่สิบนะครับ สวยมากสวยมาก ต้นที่สี่สิบหนึ่งเป็น แดงสุขใจนี่นี่ให้ดอกเต็มฟอร์มนะครับนี่ให้ดอกเต็มฟอร์ม โอ้โหใหญ่มากนี่ครับแดงสุขใจนะครับนี่ใหญ่มาก นี่เป็นสีของตอนะใครชอบก็เอาไว้ไม่ชอบก็ตัดทิ้งนี่ ต้นที่สี่สิบ สี่สิบสี่สิบหนึ่งนะใช่ไหม ต้นที่สี่สิบหนึ่งนะครับต้นที่สี่สิบหนึ่งเป็นแดงสุขใจนะครับใหญ่มาก ใหญ่มากเป็นแดงสุขใจข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเป็นสีของตอเนี่ยโอ้โหบานอย่างนี้เลยครับ ผมจะให้ดูนะกิ่งมันยาวจริงๆต้องตัดทดแล้วก็เสียบใหม่ผมไม่เสียบแล้วผมปล่อยเลยนี่ต้นที่สี่สิบหนึ่ง นะครับนี่ ต้นที่สี่สิบสองโอ้ อันนี้ อันนี้เป็นไม้เก่านะเนี่ย นะครับต้นอันนี้อะไรนะ ชมพูดาวกระจายนะครับอ่า ชมพูดาวกระจายขอนอกรอบนะครับชมพูดาวกระจายเป็นไม้โบราณ นะครับต้นที่สี่สิบสองเอ่อต้นที่สี่สิบหนึ่งตะกี้เป็นอันนี้ เป็นแดงสุขใจใช่ไหมชมพูดาวกระจายนี้ผมขอนอกรอบนะครับผมขายพันหนึ่งนะครับ ไม่ไม่มีไม่มีเลขนะครับชมพูดาวกระจายตัวนี้นี่มาละ นะครับดอกสวยชมพูดาวกระจายเป็นไม้เก่าแล้วก็อันนี้ก็นอกรอบอีกต้นนึงครับเป็นใบด่างใบด่างทั้งใบเลยนะเนี่ย นะครับเนี่ยใบด่างทั้งใบนะครับ นะครับเนี่ย นะครับเป็นสีพาสเทลเนี่ยอันนี้ก็พันหนึ่ง นะครับอ่ะ มีสี่สิบเอ็ดต้นนะครับมีสี่สิบเอ็ดต้น อ่ามีสี่สิบเอ็ดต้นทั้งหมดนะครับแล้วก็ ก็ขายไม้ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นไม้เพาะเมล็ดอืมขายเลยตอนแรกผมไม่ขายผมจะใช้เงินแล้ว เป็นใบด่างนะครับเป็นใบด่าง เป็นใบด่างนะครับเป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับนี่ผมอยู่ในตอลีลานะ อยู่ในตอลีลานะครับเป็นใบด่างนะครับเป็นไม้เพาะเมล็ด ครับใบด่างอย่างนี้อ่าและที่เสียบก็เป็นระฆังทองนะครับเนี่ยเป็นใบด่างแบบนี้นะ ใบด่างแบบนี้เลยนะครับเพาะเมล็ดนะครับเป็นเพาะเมล็ดนะครับ ไม่ได้เสียบนะครับเนี่ย ตัวเสียบเป็นเป็นเป็นระฆังทองนะครับเนี่ยเป็นใบด่างแบบนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยใบด่างแบบนี้นะครับ เนี่ยด่างด่างทั้งต้นน่ะเนี่ยดู ไม่ใช่ด่างหินอ่อนนะครับเนี่ยเป็นด่างแบบนี้เลยนะเนี่ย นะครับอยู่ในตอลีลานะครับเนี่ยสวยมาก นะครับทรงสวยนะครับ ก็เสียบเป็นระฆังทองนะครับเนี่ยเป็นใบด่างนี้อันนี้เป็นเมล็ดเลยนะเป็นไม้เมล็ดไม้รากแก้วนะครับเนี่ย นะครับต้นนี้ก็ขอ ห้าพัน บาทนะครับขอ ห้าพัน บาท ส่งทั้งกระถางนี้ก็ขอ หนึ่งร้อยนะครับส่งทั้งกระถางขอหนึ่งร้อยถ้าถอนส่งก็ขอห้าสิบบาทนะครับเนี่ย นะครับเป็นใบด่างตัวนี้นะครับเป็นไม้รากแก้วนะครับเป็นไม้เพาะเมล็ดเลยนะครับไม่ได้เสียบ เสียบก็เนี่ยครับระฆังทองเสียบไปนะครับเนี่ย นะครับขอ ห้าพัน บาทนะครับ ก็ ค่าส่งก็ส่งทั้งกระถางก็ร้อยหนึ่งนะครับถอนส่งก็ห้าสิบบาทอ่ะแล้วก็มีนี่ สองพัน บาทนะครับเป็นไม้แฝดอินจันนะครับนี่ไม้แฝด แฝดอย่างนี้เลยนะ นะครับนี่ นะครับนี่เป็นดอกตัวใหม่แล้วก็อันนี้ดอกชมพูนะครับนี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแฝดอินจันเหมือนกันครับเนี่ย นะครับสวยๆเลยนะครับอ่า เป็นทรัพย์เศรษฐีนะครับเป็นทรัพย์เศรษฐีข้างบนนะครับเดี๋ยวดูตัวนี้ น่าจะเป็นพญาเพิ่มทรัพย์เนี่ยข้างล่างนะครับ นี่ข้างบนเป็นทรัพย์เศรษฐีข้างล่างน่าจะเป็นพญาเพิ่มทรัพย์นะที่ผมจำได้นะ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสนใจอะไรแบบไหนก็ทักทายมาแล้วกันครับมีต้นไหนอีกเนี่ย นะครับก็อยากได้ต้นไหนก็ไปสอบถามน้องบีมดูครับนี่ ใบด่างก็ยังมีนะครับเก้าต้นพัน เก้าต้นพันก็ใส่อย่างละสามต้นนะครับใบด่างหินอ่อนสามต้น เอ่อสยามลอล่านะครับสามต้นนะครับเนี่ยโดนฝนทุกวันเลยใบร่วง นะครับแล้วก็นิลการสามต้นนะครับอย่างละสามต้นนะครับ อ่าแล้วก็ไซส์สิบแปดต้นพันเนี่ย สิบแปดต้นพันมาสิบแปดต้นพันมาใครส่งก่อนวันอาทิตย์เนี่ยผมส่งฟรีเนี่ยไม้ผมส่งฟรีหมดเลย นะครับสิบแปดต้นพันมาเนี่ย นะครับ ใครสั่งไม้ช่วงนี้ผมส่งฟรีหมดเลยผมจะใช้ตังค์นะมาถูกๆเลยเนี่ยสิบแปดต้นพันหาที่ไหนได้ครับเนี่ย ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเนี่ย สิบแปดต้นพันนะครับ แล้วก็ไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับสิบเอ็ดต้นพันเนี่ย ใหญ่ๆอันนี้ นะครับใหญ่ๆเลยสิบเอ็ดต้นพันนะครับเนี่ย นะครับส่งฟรีด้วยนะครับสิบเอ็ดต้นพันส่งฟรีแล้วก็ เอ่อสิบต้น สองพันสี่ร้อย ชุดที่หนึ่งไปแล้ว ชุดที่สามไปแล้วเหลือชุดที่สองนะครับเนี่ยเดี๋ยวชุดที่สองนี่ใครจะเอานี่มีขาวด้วย นะครับเนี่ยเดี๋ยวชุดที่สองก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับสิบไปสุดตรงนู้นนะครับสิบชุดที่สามไปแล้วนะครับชุดที่หนึ่งไปแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ใครจะเอาเพิ่มอีกก็มีอีกนี่ ใครจะเอาอันนี้นี่เอาอันนี้ดีกว่าเนี่ย ไล่ยังไงดีอะเอาให้มันเอาให้มันได้หน่อย อ่ะนี่ นะครับนี่ เนี่ยตามนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่สองแถวนี้ นะครับชุดที่ ที่เท่าไหร่ชุดที่สามเนาะอ่าไม่ใช่ดิชุดที่สามมาถึงไหนเดี๋ยวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ้อชุดที่สามอยู่นี่อ่ะชุดที่สี่ก็คือมานี่เลยนี่นี่นี่ตั้งแต่ชมพูแดงเนี่ยหนึ่ง สอง สามโอ้โหชุดที่สี่ขวดใหญ่มากเลยสี่ห้าโอ้อันนี้เป็นตอตอญี่ปุ่นตัดสั้นด้วยนี่ครับเป็นน้ำหวานด้วยห้าเอาไปเลยห้า อันนี้ไม่เอาอันนี้เล็กไปเอาหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาสุดที่ใหญ่ๆอันนี้นะครับสิบ ครับสิบนะครับเนี่ยมาสุดที่นี่ใครจะรับก็ทักทายมาแล้วกันนะครับก็สิบต้น สองพันสี่ร้อย ส่งฟรีนะครับอันนี้ยังไม่มีใครรับเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ แดงลูกไม้ดอกเป็นกำมะหยี่ตัวนี้ ครับขายพันเดียวขอค่าส่งก็ไม่มีค่าส่งไม่มีค่าส่งขายพันเดียวเนี่ย นะครับท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมาสำหรับวันนี้ก็ มีมานำเสนอเท่านี้ครับมีเยอะแยะเลยนะครับมีเยอะแยะเลยท่านใดชอบสนใจก็ทักทายมาเนี่ย นะครับมีเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยโอ้ใหญ่ๆสวยๆนะครับใช้ได้ใช้ได้ครับสำหรับวันนี้ก็ รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ความกตัญญูรู้คุณคนนั้นจะทำให้คุณนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับนี่ ต้นที่เท่าไหร่เนี่ย นี่ใครเอาไปยังเนี่ยต้นที่สิบสามเนี่ย ดอกโหดมากเลยสิบสามกับสิบสี่นี่ดอกโหดมากเลย นะครับสิบสาม สิบสี่นะครับเนี่ยดอกโหดมากเลยต้นใหญ่ด้วยแล้วก็สิบหก สิบหกนี่ทรงดีมากเลยนะครับทรงดีมากเลยนี่ดอกมาดี นะดอกมาดีเลยสิบหก สิบสาม สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดยังอยู่มั้งนะครับเนี่ยสิบห้าเป็นชมพูซัดเจริญนะครับ แล้วต้นนี้ต้นที่เท่าไหร่เนี่ย เนี่ยต้นนี้ต้นที่เท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับสิบ สิบเท่าไหร่เนี่ยสิบสิบสิบสองใช่ไหมสิบสอง ครับต้นที่เก้าก็ยังอยู่นะครับต้นที่สิบ อ่าใช่ฮะต้นที่สิบเอ็ดหรือต้นที่สิบเอ็ดสิบสองเนี่ยต้นนี้นะครับอ่าสิบเอ็ดอยู่นู่นสิบสองใช่ไหม นี่ต้นนี้สวย ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานะครับเนี่ยต้นที่สิบเอ็ดเนี่ยสิบเอ็ดก็สวย นะครับเนี่ยต้นที่สามก็สวยสวยทุกต้นอ่ะไม้มันใหญ่นะครับไม้มันใหญ่เนี่ย ผมว่าชี้ต้นไหนก็ได้อะลูกค้าไม่ผิดหวังหรอกครับชี้ต้นไหนก็ได้สวยทั้งนั้นใหญ่ๆเอาความใหญ่ไว้ก่อนราคานี้ นะครับราคานี้ใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับอ่ะหลุดเลย